สหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวย จำกัด หรือ สกย.นาจะหลวย ตั้งอยู่ที่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีสมาชิกร่วมก่อตั้ง หนึ่งร้อยสิบ คน มีทุนดำเนินงาน หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ครับสวัสดีครับ ผมนายหนักพิมพ์สอน เป็นประธานสหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัด นะครับวันนี้ถือว่าโอกาสดีนะครับ ในส่วนของสหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัดก็จะมีการรวบรวมยางพาราทุกวันอังคาร และก็ วันพุธก็จ่ายตังค์นะครับเพราะว่าสหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัดมีจุดรวบรวมยางอยู่สองจุดคือจุดแรกของบ้านโคกใหญ่หมู่ที่ห้า จุดที่สองก็บ้านนา นาจะหลวยนะครับสองจุดนะครับก็รวบรวมพร้อมกันทั้งสองจุด คือการให้บริการสมาชิกในกรณีที่ว่าทำไมถึงถึงมีสองจุดเนื่องจากว่าเกษตรกรเรามีความจำเป็นอยู่ใกล้ตรงไหนก็บริการให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อเป็นการสะดวกของสมาชิกนะครับ ในกรณีปีที่แล้วนะครับสหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัดเราก็มีการรวบรวมกับสมาชิกอยู่ประมาณพันกว่าตันนะครับทั้งสองจุดแล้วก็มูลค่าก็ประมาณยี่สิบสี่ล้านนะครับ
สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ วัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมผลผลิต จำนวน สี่ ล้านบาท ดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดห้า ทั้งนี้ สหกรณ์ ได้ยึดหลักและวิธีการสหกรณ์มาใช้ในการดำเนินงาน